Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆเล่นกันนะ เพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็เดี๋ยวทำคลิป random ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยทำ Pick a Deck Pick a Card อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานความรักนะคะ ของคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ คลิปนี้ก็ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เข้ามาดูแล้วเรื่องราวสถานการณ์ตรงกันกับความสัมพันธ์ของคุณก็เรื่องราวนี้ก็คือเป็นของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เลือดแต่เช้าเลยนิ้วนะคะ <laughs> เสียเลือดแต่เช้าฟาดเคราะห์ไปนะคะ ซุ่มซ่ามปกติเป็นคนที่ไม่เคยแบบ กลัวเรื่องการโดนไอ้นู่นบาดไอ้นี่บาดมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้แบบว่า อยู่ดีๆก็พลาดจนได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก๊อฟมองว่ามันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อีกในหนึ่งก๊อฟก็มองเป็นในเรื่องของว่า ฟาดเคราะห์ไปนะคะ ดีกว่าที่เราไปเจออะไรที่มัน หนักกว่านี้นะ แค่เสียเลือดนิดหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แต่เช้าเลยซุ่มซ่ามมากนะคะวันนี้ เมื่อคืนนอนดึกด้วยอะค่ะ เมื่อคืนแบบกว่าจะทำคลิปเสร็จแล้วก็ โทรศัพท์เหมือนกับ ความจำเครื่องเต็มอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะอัปโหลดได้ กว่าจะตัดต่อคลิปได้อะไรเงี้ย ใช้เวลานานมาก แล้วก็เข้าไปไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็กว่าจะได้นอนตกประมาณตีสองกว่าๆได้มั้ง ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช้าขึ้นมาเบลอๆซุ่มซ่ามนะคะ ก็เลยได้เรื่องเลยเนาะ ก็ ทุกคนนะคะฝากด้วยละกันนะคะเพื่อนๆ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทในทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ ดำเนินชีวิตด้วยการมีสติ นะ แล้วก็ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะคะ เป็นห่วงนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพลังงานความรักของคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใบแรกค่ะ Ten of Pentacles นะคะ 10 เหรียญ Eight of Wands 1 ไม้เท้า Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ Five of Chalice ค่ะ 5 ถ้วย The World T นะคะ ก็คือ The World Six of Pentacles นะ King of อันนี้ก็คือ King ถือดาบอะค่ะ 10 ไม้เท้านะคะ Ten of Wands The Moon Six of Chalice นะ 6 ถ้วย ขยับนิดนึงนะคะ Three of Wands นะ 3 ไม้เท้า และ Seven of Pentacles ค่ะ ใต้สำรับเป็น 5 ดาบ พลังงานความรักของคุณนะคะ ในวันนี้นะ เขาคนนั้นนะคะ ที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงเขาอยู่นะ ณ เวลาเนี้ย คนคนนี้เขากำลังคิดถึงคุณมากๆนะคะ ต้องบอกว่าคิดถึงมากๆ เขากำลังรู้สึกอยากที่จะติดต่อพูดคุยกับคุณ อยากที่จะกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง อยากที่จะกลับมาทำอะไรก็ได้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย การที่คนคนนี้เขาพยายามที่จะแบบเนี่ยเทน้ำออกจากถ้วยเนี่ยค่ะ Five of Chalice เนี่ย การที่เขาพยายามที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณ หรือเขาพยายามที่จะ ignore ใส่คุณ ไม่สนใจคุณ ไม่สนใจในความรัก ในความห่วงใย ในความหวังดีของคุณนะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขากำลังอยู่ในภาวะอาการที่เขากำลังคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ นึกถึงแต่วันเวลาเก่าๆ ที่คุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกันเป็น10เหรียญนะคะ วันที่คุณกับเขาเคยแบบเปรียบเสมือนกับเป็นคนในครอบครัว เขามองว่าคุณเหมือนคนในครอบครัวของเขา คุณคือคนที่รู้ใจของเขา คุณคือคนที่มาเติมเต็มความสุขให้กับเขา การที่มีคุณน่ะ เขารู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบนะคะ ชีวิตเขามันดูสมบูรณ์แบบ แต่พอในวันที่เขาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะคะ มันมีปัญหา ในบางคนคุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมเครือ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้แบบว่าสนใจใยดี หรือให้คุณรอแล้วรอเล่าไม่ให้สถานะสักทีนะคะ คุณคบกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ relationship ครั้งเนี้ยมันเป็น relationship ที่มันไร้สถานะนะคะ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ไร้สถานะ มันดูคลุมเครือไปหมด มันดูมืดมนไปหมดอะค่ะ มันเหมือนกับหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อะ คุณเหนื่อย คุณเหน็ด คุณเหนื่อย คุณหนัก เพราะคนคนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้สนใจในความรักในความห่วงใยในความรู้สึกดีๆที่คุณพยายามที่จะแบบ มอบให้เขาเนี่ยนะคะเป็น6เหรียญเนี่ยค่ะ นะคะคุณก็พยายามมอบเขาก็เป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียวคุณก็เป็นแต่ผู้ให้ นะคะแล้วการที่เขาเป็นผู้รับมันก็เลยทำให้เขาเป็นผู้รับอยู่อย่างนั้นนะคะรับโดยที่ไม่รู้จักพอแต่พอวันหนึ่งนะคะวันที่คุณแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อยที่จะเป็นผู้ให้กับเขาแล้ว นะคะคุณเหนื่อยกับการแบกรับความรู้สึกคุณเหนื่อยกับการแบกรับ ความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณทั้งรอคอยคุณทั้งแบบเป็น3ไม้เท้าเป็น10ไม้เท้า รอคอยการจริงจังจริงใจจากเขารอคอยสถานะจากเขารอคอยคอมมิตเมนต์จากเขา บางคนคุณกับเขามีระยะทางที่มาขวางกั้นด้วย นะคะอยู่ห่างไกลกัน ก็พอแล้วนะคะคนคนนี้ยัง เป็นคนที่พยายามทำนิสัยนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณรู้สึกเสียใจ ผิดหวังกับการกระทำของเขา นะคะ บางคนเขาได้แต่แบบให้ความหวังกับคุณนะคะ ลมๆแล้งๆมีแต่คำพูด นะคะแต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นจริงได้ นะ คนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามแบบ ตัดความสัมพันธ์เนี้ยพยายามนิ่งพยายามแบบมีอีโก้พยายามตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปพยายามแบบเหมือนกับผลักดันให้คุณออกไปจากชีวิตอะค่ะ แต่พอตอนนี้กลายเป็นว่าเขากำลังเสียใจกับการตัดสินใจของเขา เขากำลังเนี่ยคุณดูนะไพ่5ดาบไพ่5ถ้วย เหมือนเขากำลังเสียใจกับสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำลงไปแล้วกลายเป็นว่า ท้ายที่สุดแล้วคุณดูหน้าผู้ชายคนนี้นะ เห็นไหม เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาทำลายมันด้วยน้ำมือของเขาเองอะค่ะ นะคะทั้งที่ คุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วอะนะคะคุณเป็นทั้งความสุขคุณเป็นทั้งความแบบ คุณเป็นได้ทุกอย่างสำหรับเขาละกันพูดง่ายๆแล้วคุณก็รักเขาโดยไร้เงื่อนไขด้วยเพราะว่ามีไพ่ Six of Chalice เป็นไพ่6ถ้วย นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์กันผูกพันกันทางจิตวิญญาณ เป็นความลึกซึ้งเป็นความห่วงใยเป็นความเอื้ออาทรเป็นความคิดถึง นะคะเขาเองอะที่ผ่านมาเขาอาจจะ แสดงอาการอากัปกิริยากับคุณคือเขาดูแบบ no สน no care คุณอะไม่ได้แคร์คุณจะไปก็ไปคุณจะอยู่ก็อยู่นะคะจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะเขาก็ถือว่า ตัวเขาเองเขาก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างรอบข้างเขาในชีวิตเขานะคะรอบตัวเขาเขาก็มีความสุขได้ด้วยตัวเขาเอง นะคะ คนคนนี้ตอนนี้นะคะหลังจากที่เขาได้ เทคุณเทความสัมพันธ์นี้พยายามแบบออกห่างจากความสัมพันธ์พยายามแบบ ตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้ง นะคะแล้วพอในวันที่คุณรู้สึกว่า คุณเริ่ม จะแบบท้อแท้กับความสัมพันธ์เนี้ย คุณเริ่มไม่ได้แบบ สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรในความสัมพันธ์นี้มากแล้ว คุณไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์นี้มากแล้วอะ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้พยายามไปแค่ไหน มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี กลายเป็นว่าตอนนี้คนคนนี้กลับกลายเป็นเขากำลังคิดมาก เขากำลังเสียใจ เขากำลังแบบ คือมันเสียใจแบบมันเหมือนกับจุกอยู่ในอกลึกๆอะค่ะ มันไม่ได้แสดงความรู้สึกหรือความเจ็บปวดอะไรออกมาหรอกค่ะ แต่เขาจุกอยู่ในอกกับการตัดสินใจของเขาที่ผิดพลาด นะคะ เขาเสียใจเขาผิดหวังในตัวเอง คนคนนี้ เพราะเหมือนกับเขาเป็นคนที่ทำร้ายความสุขของเขาเนี่ย คุณเปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ คุณเหมือนกับเป็นร่มเงา เป็นที่พักพิงให้กับเขา แต่เขากลับกลายเป็นงูพิษที่แบบ มาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย นะคะ เป็นงูพิษที่คอยที่จะมาทำร้ายทำลายคุณ เขาเหมือนเป็นคนที่พยายามที่จะแบบ ทำลายความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ระหว่างเขากับคุณทั้งๆที่ ตัวคุณเองอะนะคะ คุณก็พยายามแบบมอบสิ่งดีๆให้กับเขามากๆเลยนะ กองเนี้ย คุณทนนะคะ ทนมากับเขารอคอยเขาจนชนิดที่แบบว่า คุณเหนื่อยที่คุณจะรอแล้ว เพราะรอคอยมานานเนิ่นนาน คนคนนี้ก็ยังคงไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์ นะคะ ยังคงไปโฟกัสในด้านอื่นๆของชีวิตเขา โฟกัสบางคนอาจจะมัวแต่ไปสนใจครอบครัวเขาโดยที่ลืมใส่ใจคุณนะคะ ครอบครัวเขาก็ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครอบครัวลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหาย เพราะเขามองว่า ครอบครัวเขาเขาก็มีความสุขอยู่แล้ว นะคะ เขาก็สามารถมีความสุขกับตรงนั้นได้ แต่เขาลืมมองไปว่า เขายังมีคุณอยู่นะที่คุณรอคอยอยู่ตรงนี้ นะคะ ซึ่งในบางคนคุณอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว หรือ นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติด ที่มีภาระผูกพันนะคะ ในเรื่องของการดูแลเลี้ยงดูบุตร หรือมีปัญหาคาราคาซังกับครอบครัวเก่าๆ แล้วคนคนนี้ก็พยายามเทคุณทิ้งอ่ะ เพราะว่าไพ่5ถ้วยใบเนี้ยมันไพ่เป็นไพ่แบบเห็นไหมคะ เป็นไพ่เทน้ำทิ้ง ถ้าเป็นไพ่5ถ้วยสำรับอื่น คือเขาก็ถ้วยอื่นล้มไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงเหลือถ้วยอีกใบ2ใบเหลืออยู่ เขาก็จะมองอยู่กับถ้วยใบ2ใบที่ เขาก็จะมองแต่ถ้วยที่ล้มไป แต่มันยังมีถ้วยที่มันตั้งอยู่ นะคะ แต่สำรับนี้ ผู้หญิงคนนี้พยายามเทน้ำออกหมดทุกถ้วยเลย นะคะ พยายามเทน้ำที่แบบ ไม่อยากที่จะมีเยื่อใยไม่อยากที่จะหลงเหลือความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วอะที่ผ่านมา เขาเลือกที่เขาจะไปโฟกัสความสุขส่วนตัวเขาเลือกที่จะไปโฟกัสครอบครัวเขา นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่มี commitment มีตัวจริงอยู่แล้ว หรือเป็นครอบครัวที่มันคาราคาซังยังตัดกันไม่จบ นะคะ คุณก็ไปดูว่าสถานการณ์ของคุณมันตรงกับเรื่องราวสถานการณ์ไหนนะเพราะว่าก๊อฟจะอ่านทั้งคนที่ คนคนนี้ติด commitment นะคะแล้วก็ไม่ได้ติดแต่ติดปัญหาครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนคนนี้เขามองว่า <coughs> ตัวเขาเองนะเวลาเนี้ย เขาเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแล้วเขารู้สึกแบบ สิ่งที่เขาจะทำให้คุณได้อะความมั่นคงที่เขาพอจะทำหยิบยื่นให้คุณได้มันเป็นเพียงแค่เด็กถือเหรียญนะคะ เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเขาไม่รู้จะจัดการยังไงเขาก็รู้ว่า คุณรออะคุณรออย่างแบบ รออย่างมีความหวังคุณรอคุณรักเขาโดยที่แบบไร้เงื่อนไขบางคนคุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้พบไม่ได้เจอ นะคะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้หรือบางคนอาจจะแบบนานๆเจอกันทีนะคะ อาจจะเป็นรักระยะไกลเป็นรักทางไกลได้นะ หรือคนคนนี้อาจจะต้องไปทำงานในที่ไกลๆก็ได้เช่นกัน แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงกับคุณไม่ว่าเขาจะแสดงออกยังไงกับคุณไม่ว่าเขาจะต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้หรือไม่ แต่คุณก็พร้อมที่คุณจะเหน็ดเหนื่อยสู้ไปกับเขาคุณก็พร้อมที่คุณจะรอแบบเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเขาจูงมือ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขา นะคะคนคนนี้ มันเลยทำให้คนคนนี้เขายิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองเขายิ่งรู้สึกแย่กับการตัดสินใจที่มันไม่เด็ดขาดของเขา นะคะว่า เขาเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันได้รับการเติมเต็มที่มันเท่าเทียมกันได้ นะคะเขาเป็นแต่ผู้รับแต่คุณก็เป็นแต่ผู้ให้ แล้วเขาก็ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะคะเป็น7เหรียญเนี่ยค่ะ อยากที่จะค่อยๆเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะเขารู้ค่ะว่าตัวเขายังไม่มีความมั่นคงเพียงพอที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะมันมีความสุขได้ ตัวเขาเองเหมือนกับตอนนี้เขาแบกภาระหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะที่ต้องดูแลรับผิดชอบทั้งเรื่องส่วนตัวเขาทั้งเรื่องครอบครัวเขา บางคนอาจจะมีปัญหาการเงินด้วยก็ได้ เขาเลยรู้สึกว่า เขาดูแบบไม่ได้มีคุณค่าคู่ควรกับคุณน่ะนะคะเขาดูแบบ เมื่อเทียบกับความรักที่คุณมีให้เขาเมื่อเทียบกับสิ่งดีๆที่คุณมอบให้เขาอะ สิ่งที่เขามอบให้คุณมันน้อยนิดมากอะนะคะ ซึ่งคนคนนี้ตอนเนี้ยเขาอยากจะบอกกับคุณว่า คือคุณจะอดทนรอเขาได้ไหม คุณจะรอเขาไหวไหม ถ้าความสุขความสำเร็จอะมันยังคงอยู่อีกไกลเหลือเกินอะนะคะ เขายังมองว่าเขายังไม่พร้อม คนคนนี้เขาอยากจะถามคุณว่า คุณยังพร้อมที่จะจับมือจูงมือไปกับเขาไหม คุณพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาไหม คุณยังรักเขาไหม ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณคิด คุณจะยังรักเขาอยู่หรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถมาทำให้คุณมีความสุขได้หรือไม่ ในบั้นปลายชีวิต มันเลยทำให้คนคนนี้พยายามที่จะเพิกเฉยใส่คุณ พยายามที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ออก พยายามที่จะเทคุณ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้เขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะคะ เพราะเขาก็รักคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันผูกพันกันโดยจิตวิญญาณ มันผูกพันกันโดยที่มันไร้เงื่อนไข มันรักแบบไร้เงื่อนไขอะค่ะ แต่เขาก็กลัวคุณจะเหน็ดเหนื่อย กลัวคุณว่าคุณจะรอเขาโดยที่แบบเขายังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่เขามีให้คุณได้ เขามีแค่ความรัก มีแค่ความรู้สึกดีๆ มีแค่ความห่วงใยนะคะ ที่เขามีต่อคุณ แต่เขายังไม่มีความพร้อมเลยที่เขาจะแบบทำให้คุณมีความสุขถึงขั้นเป็น10เหรียญได้อะค่ะ นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น The Sun ได้ มันเป็นได้แค่ The Moon นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมๆเครือๆ มันดูแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ เขาก็เศร้า แล้วเขาก็เสียใจ แล้วเขาก็กังวลมากๆนะคะ กับการที่เขาต้องปล่อยให้คุณทุกข์ทรมานกับการรอคอยเขา โดยที่เขาก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะทำให้คุณมีความสุขได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นสิ่งที่คนคนนี้เขาคิด เขาอยากจะถามคุณนะคะว่า คุณยังรอเขาอยู่ไหม คุณยังพร้อมที่จะจับมือร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาไหมนะคะ คุณจะรักเขาโดยไม่มีเงื่อนไขได้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรที่ดีพร้อมเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อ topic วันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไร แป๊บนึงนะใบแรกค่ะ New Love Very Soon ค่ะ Flirt ค่ะ Trust อีกสำรับหนึ่งนะคะ อุ๊ย There's something better นะคะ Compromise within the next few months และ you are ready นะคะ คนกองนี้นะ ก๊อฟจะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นได้2กรณีนะ ความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ อย่างแรกเลยนะคะ คุณกับเขา กับคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณมีพลังงานของการเป็นคู่กันจริงๆ คุณยังมีบุญวาสนาต่อกันนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเป็น New Love ของคุณ เขาจะ transform กลับมาเป็นคนรักเก่าในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิม ที่ทำให้ความสุขนะคะ ที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ที่ทำให้คุณมีรอยยิ้มนะคะ มีเสียงหัวเราะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ให้คุณไว้วางใจเขา ให้คุณเชื่อถือในตัวเขา ให้คุณไว้วางใจในตัวเขา ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา แล้วเขาจะมาทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้คุณแบบจับต้องได้ ให้คุณสามารถที่จะแบบได้รับกับความสัมพันธ์ที่มันดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะนะคะ เขาจะพยายามทำให้มันดีกว่าเดิม ซึ่งไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณพยายามแบบใช้ความแบบประนีประนอมนะคะ ในการพูดในการคุยกันนะ ถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาสานสัมพันธ์หรือเข้ามาพูดปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเกี่ยวกับการสานสัมพันธ์ไปต่อยังไงดีเราสองคนเขาติดปัญหาตรงนี้ คุณโอเคไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนใกล้นี้ค่ะนะคะ คนคนนี้ก็มองว่าเขาน่าจะมีการ take action น่าจะมีการพูดคุยอะไรกับคุณปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาด้วยว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาติดปัญหาแบบนี้ คุณจะโอเคไหม คุณจะไปกับเขาไหม คุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาไหม ให้คุณค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ คุณต้องการเขาหรือไม่ต้องการก็พูดกันไปตรงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าคุณกับคนคนนี้หมดบุญวาสนากันแล้ว คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งเป็นรักที่แบบดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วจะเป็นรักที่แบบคุณสามารถที่จะไว้วางใจได้เชื่อถือได้ คุณสามารถที่คุณจะจับต้องกับสิ่งนี้ได้ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นศรัทธา นะคะ ให้คุณจงเชื่อมั่นศรัทธาว่าคุณจะได้รับกับสิ่งดีๆ คุณจะได้สัมผัส คุณจะได้เจอกับความรักดีๆนะคะ คุณพร้อมแล้วหรือยังนะ คุณเองคุณก็ต้องปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกให้พร้อม เตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กับการที่คนคนนี้จะเข้ามา เพราะว่าน่าจะภายในอีกไม่กี่เดือนอันใกล้เนี้ยนะคะ เขาคนนี้น่าจะเข้ามาในชีวิตคุณ มีโอกาสเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ แล้วเขาจะเข้ามามอบความรัก ความรู้สึกดีๆนะคะ ให้กับคุณ มาดู inner message เขากันนะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกค่ะ ฉันไม่สามารถให้สถานะกับคุณได้ มันถึงมีไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยค่ะ คุณคือพ่อหรือแม่ลูกนะ คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคต ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันเป็นห่วงคุณ เขาห่วงจริงๆนะคะ Six of Cups เนี่ย เขาก็รักคุณแบบไร้เงื่อนไข ฉันมีใครอีกคนที่ฉันรัก อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แต่ละคู่แต่ละคนก็เจอไม่เหมือนกันนะ ก๊อฟก็อ่านไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ฉันไม่อยากทำให้คุณเสียใจ ไพ่หนึ่งใบตีความหมายได้หลายสถานการณ์นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมก๊อฟก็จะอ่านรวมๆให้ คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉันนะ โปรดจงเชื่อใจฉัน รับแต่ข้อความดีๆกลับไปแล้วกันนะคะ ความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย ฉันจะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ เราแตกต่างกันเกินไป ความซื่อสัตย์ ก็ไม่รู้ว่าใครไม่ซื่อสัตย์ต่อใครนะคะ ก็ไปสลับพลังงานกันเอาเองเนาะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณนะคะ คือเขาก็ยังเป็นห่วงคุณ เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กองนี้นะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จนะคะ ดังใจคุณปรารถนา แต่คนคนนี้เขาก็จะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาก็เป็นห่วงคุณ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ ว่าแต่ละคู่แต่ละคนอยู่ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ที่ควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ